เทนเทนจะทานคัสตาร์ดหรือทานไก่ดีฮะ พ่อครัวหัวไก่ สวัสดีครับพี่ๆทุกคน รายการพ่อครัวหัวไก่วันนี้ นอเบิร์ตจะพามาทำอาหารเมนู คัสตาร์ดคาราเมล วัตถุดิบที่ต้องเตรียมคือ ไข่ไก่ซิลกี้ นมสด น้ำเปล่า น้ำตาลทำคัสตาร์ด น้ำตาลทำคาราเมล มาเตรียมคาราเมลกันก่อนเลย ใส่น้ำตาลและน้ำเปล่าลงไปในกระทะ ต้มให้เดือดจนกลายเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ เทใส่ถ้วยและพักเอาไว้ให้เย็น อ่ะ เดี๋ยวขอเจ๊แบ่งไข่ก่อนนะ ได้มาแล้ว ไข่ไก่พี่ฟี่สดๆเลย ว้าว ตอกไข่ไก่ซิลกี้ใส่ถ้วย คนให้เข้ากัน เตรียมหม้อเปิดไฟอ่อน ใส่นม ตามด้วยน้ำตาลทราย คนให้เข้ากัน นำมาผสมกับไข่ คนให้เข้ากัน และนำมากรองเพื่อให้เนื้อละเอียด คาราเมลเซ็ตตัวแล้ว นำไข่ที่กรองมาเทใส่ได้เลย ใส่เกือบเต็มถ้วย นำฟอยล์มาห่อเอาไว้ จากนั้นนำไปเข้าเตาอบได้เลย ชึบปิดเตา ตั้งความร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา แล้วรอ ห้าสิบ นาที เสร็จแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้ นำไปแช่ตู้เย็น สอง ชั่วโมง
Two thousand years later.
แคะแคะด้านขอบ คว่ำถ้วยลงบนจาน เทนเทน เสร็จแล้ว จะทานคัสตาร์ดหรือทานไก่ดีฮะ มาชิมกันดีกว่า อ่า อ้าม